ซาร่าก็พูดเรื่องว่าการโดนผิดสัญญาการโดนมองว่าทุกทุกคนทุกฝ่ายอะไรหรือโดยเฉพาะผู้บริหารหรือโค้ชมาโทษว่าเขาเป็นตัวปัญหาอยู่ดีซาร่าเดินไป
เออ
mixed zone แล้วไป
พูดเองเลย
ไปยอมพูดตรงนั้นนั่นคือ
ไม่ใช่คิวของเขาเองด้วยนะ
ปกติเขาเดินผ่าน mixed zone อ่ะใครขอเขาเดินผ่านอย่างเดียวแต่อันนี้การที่เขายอมเพราะเขาต้องการจะส่งสารอันนี้ล่ะ
อืม น่าจะอัดอั้นพอสมควร
อัดอะคือต้องการทิ้งบอมอันนี้ล่ะหลังจากผ่านมาประมาณวันสองวันเราเริ่มได้ข้อมูลจากแหล่งข่าวหลายๆแหล่งฝั่งหนึ่งคือซาร่ามีมุมมองอะไรยังไงกับอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งของอาร์เนอร์ชล็อตและผู้บริหารฝั่งซาร่าก็คืออารมณ์โกรธมากที่เหมือนโดนอีกฝั่งหนึ่งชี้นิ้วว่าเขาเป็นคนผิดที่ฟอร์มทีมแย่ตอนนี้จนกระทั่งเนี่ยโดน
อืม
drop สามนัดหลังสุด
อืม
ซาร่าก็เชื่อว่า drop กูก็ไม่ได้ว่าดีขึ้นขนาดนั้นอันนี้มุมของซาร่านะก่อนหน้านี้มันก็เคยมีการสัญญงสัญญากันไว้ว่าตั้งแต่ซัมเมอร์ว่าเนี่ยผมจะต้องเป็นตัวหลักของทีมทีมนี้
อืม
เออแต่มาโดน drop ถึงสามนัดติดซึ่งมันไม่ธรรมดาตอนนี้ซาร่ามองแล้วครับว่าตัวเองครับซามี่วอกเบลรายงานนะเรื่องนี้บอกว่ามองว่าตัวเองไม่มีอนาคตภายใต้กุนซืออาร์เนอร์ชล็อตแล้ว
แสดงว่าถ้าจะขายไม่ได้ขายยาก
อืม
ฝั่งบอร์ดผมก็เหมือนกับว่าพร้อมรับฟังข้อเสนอเลยล่ะ
โอเค โอเค
ตอนนี้ไม่ได้ขวางแล้วไม่ได้มีความคิดที่ว่าเฮ้ยไม่ขายนะไม่ใช่พร้อมรับฟังมาดูฝั่งบอร์ดบริหารแล้วก็ฝั่งอาร์เนอร์ชล็อตบ้างก็มองว่าเพราะมีโมนี่แหละทำให้ที่ผ่านมาอาร์เนอร์ชล็อตปรับแท็กติกลำบากเพิ่งจะมาเริ่มปรับแท็กติก drop โมในช่วงไม่กี่นัดที่ผ่านมาซึ่งเรื่องคำสัญญาที่ว่าไม่ต้องช่วยเล่นเกมรับเนี่ยมันเป็นเรื่องก่อนหน้านี้ที่เคยสัญญาไว้จริงแล้วมันค้ำคอไม่สามารถเปลี่ยนแผนได้แต่ในเมื่อตอนนี้เอาคุณค้ำไว้บนเกมรุกโดยที่ไม่ต้องมาช่วยเกมรับอ่ะบวกกับคุณก็ไม่ได้มอบแบบไม่ได้ยิงประตูอ่ะดูซาร่าไม่ยิงไม่จ่ายมาก็หลายนัดอ่ะเหมือนคุณฟอร์มตกอ่ะมันก็เล่นแบบเดิมไปตลอดอ่ะมันก็ไม่ได้อาร์เนอร์ก็ต้องพยายามปรับเปลี่ยนเพื่อ
ฟอร์มตกอะ
save ตัวเองด้วยบอร์ดยังหนุนหลังอาร์เนอร์ชล็อตอยู่นะครับในวินาทีนี้ดังนั้นสรุปได้เลยว่าหลังเสมอกับลีดแฟนบอลเกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมตั้งโพลไว้คือเอาแล้วนะ
ผมบอกเลยว่าจริงๆอะตามฟอร์มมันน่าไปแต่บอร์ดน่าจะยังไม่ปลด
เออ แฟนบอลลิเวอร์พูลอ่ะให้เอากันตั้งแต่แพ้ฟอเรสต์แพ้ พี เอสวี
เออ
แล้วแต่ยื้อมาอีกสามเกม
ครับ
กลายเป็นว่าก็ยังได้ไปต่อดังนั้นเกมกับอินเตอร์มิลานอาร์เนอร์ชล็อตก็น่าจะยังได้คุมทีม
แล้วเกมกับอินเตอร์มิลาน โมซาลาห์จะได้บินไปอิตาลีด้วยไหม
พวกนักข่าวสายหงหรือคนที่น่าจะได้ brief จากสโมสรมาค่อนข้างมองว่ามีโอกาสที่จะไม่ได้เดินทางไปที่อิตาลี
นั่นหมายความว่า
อืม
โดน drop
ถ้าไม่ได้เดินทางไปอิตาลี และเกมลีกสัปดาห์ต่อไปก็ไม่ได้เล่นอีกเนี่ย บางทีนัดสุดท้ายของซาร่าอาจจะผ่านไปแล้ว
ก็คือเกมที่เล่นในบ้านเจอกับซันเดอร์แลนด์ได้ลงมาสำรอง
อืม
สี่สิบห้า นาทีหลังที่ซาร่าพูดแล้วก็พูดไปแล้วว่าเดี๋ยวเกมกับไบรตันอ่ะยังไงก็จะไปคือได้ลงไม่รู้หรือเปล่านะ
อืม
อืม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 
เขาก็บอกไม่รู้ว่าตัวเองได้ลงไหมแต่จะไปลาแฟนในแอนฟิลด์เพราะไม่รู้เลยว่าอาจจะเป็นเกมสุดท้ายในแอนฟิลด์แล้วก็ได้
อืม